ช้อนปลายนิ่มที่จะทำให้เด็กๆติดใจกับการรับประทานอาหารอย่างมีความสุข โดยที่ไม่ทำให้ลูกน้อยของคุณรู้สึกเจ็บเหงือกด้วยปลายช้อนที่นิ่มมีปลายที่กว้างแต่สามารถเข้ากับปากของเด็กได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้ยังมีความลึกพอที่จะตักอาหารเหลวอย่างโจ๊กหรือซุปได้ ตัวด้ามจับถูกดีไซน์ให้มีความโค้งมนและมีองศาที่พอเหมาะสำหรับมือของทั้งผู้ใหญ่และเด็กทำความสะอาดได้ง่ายเพราะทนความร้อนได้พอที่จะนึ่งหรือลวกน้ำร้อนได้ตามต้องการเลยค่ะ ช้อนซิลิโคนที่ไม่ได้มีดีเพียงแค่สีสันนะคะ แต่ยังให้ลูกน้อยได้เสริมพัฒนาการกล้ามเนื้อมือในระหว่างที่อร่อยกับมื้ออาหาร ด้วยการออกแบบด้ามจับให้มีลักษณะเป็นทรงกลมๆ เหมาะกับการจับแบบกำของเด็กเล็กรวมถึงช่วยในเรื่องของการควบคุมทิศทางและกระยะของมือได้เป็นอย่างดี ทำจากวัสดุซิลิโคนแบบฟู้ดเกรดที่ทนความร้อนได้สูงจึงทำความสะอาดฆ่าเชื้อได้ง่าย มาพร้อมกับส้อมปลายนิ่มไม่ทิ่มปากแต่จิ้มอาหารได้ดีไม่แพ้กันค่ะ มีคนจำนวนไม่น้อยที่กังวลเรื่องของใช้ที่เกี่ยวกับเด็กเล็กโดยเฉพาะในเรื่องของการกิน ซึ่งช้อนซิลิโคนรุ่นนี้จะช่วยให้คุณอุ่นใจมากขึ้น เพราะเป็นซิลิโคนฟู้ดเกรดปราศจากสาร บี พี เอ ได้รับการรับรองจากมาตรฐาน ยู เอส เอฟ ดี เอ จากสหรัฐอเมริกาและมาตรฐานมอกสามารถทำความสะอาดได้ง่าย เพราะทนความร้อนได้สูงถึง สองร้อยยี่สิบ องศา ตัวช้อนมีน้ำหนักเบาพร้อมดีไซน์ที่จับง่ายถนัดมือทั้งเด็กและผู้ใหญ่ และยังแข็งแรงด้วยแกนที่ฝังอยู่ด้านในทำให้น้องๆสามารถอร่อยได้แบบไม่เจ็บปากได้อย่างยาวนานค่ะ มีบางโอกาสนั้นเราอาจจะจำเป็นต้องนำอาหารของเด็กเล็กแช่เย็นไว้ หรือในบางมื้ออาหารอาจมีความจำเป็นต้องอุ่นอาหารก่อนรับประทาน ช้อนซิลิโคนรุ่นนี้จะช่วยเพิ่มความสะดวกสบายให้กับผู้ใช้งานได้เป็นอย่างดี เพราะมีคุณสมบัติในการทนความเย็นได้มากถึง ลบยี่สิบ องศาเซลเซียส และทนความร้อนได้สูงถึง สองร้อยห้าสิบ องศาเซลเซียสเลยทีเดียว ตัวช้อนมีความนิ่มมากสามารถบรรจุอาหารได้ราวๆ สี่ มิลลิลิตรต่อหนึ่งคำอีกทั้งด้ามยังมีการออกแบบมาให้ยาวกว่าปกติเพื่อให้เด็กเองได้ง่ายขึ้นอีกด้วยค่ะ ช้อนซิลิโคนรุ่นนี้มีการออกแบบมาเพื่อสามารถจับช้อนได้ถนัดมือมากยิ่งขึ้น และยังสามารถฝึกให้เด็กมีพัฒนาการในการจับช้อนตักเองได้ด้วยความยาวของด้ามจับที่คิดมาดีแล้วเพื่อคุณและลูกน้อย ตัวช้อนมีความนิ่มและมีขอบโค้งมนในทุกส่วนของช้อน เพื่อความปลอดภัยไม่ทำให้เด็กเจ็บเหงือกหรือปาก สามารถทำความสะอาดได้ง่าย สามารถนำเข้าเครื่องล้างจานได้ นอกจากนี้ตัววัสดุยังสามารถทนต่อความร้อนและความเย็นได้สูงเช่นเดียวกันค่ะ หากพูดถึงแบรนด์ของใช้เด็กมันกิ้นเป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่คุณพ่อคุณแม่หลายคนไว้วางใจ ตัวช้อนทำจากซิลิโคน บี พี เอ ฟรีที่นุ่มไม่ระคายเคืองเหงือกและฟันอันบอบบางของเด็กขนาดของหัวช้อนสามารถตักอาหารได้อย่างพอดีคำนอกจากนี้ยังมีตัวป้องกันไม่ให้เด็กนำช้อนเข้าปากลึกจนเกินไป ซึ่งจะช่วยฝึกให้เด็กรู้จักกะระยะและควบคุมทิศทางในการจับช้อนเพื่อรับประทานอาหาร ทำความสะอาดง่ายโดยสามารถนำเข้าเครื่องล้างจานได้ พร้อมสีสันสดใสดึงดูดให้เด็กจับช้อนเองอีกด้วยค่ะ ช้อนเด็กซิลิโคนที่คุณพ่อคุณแม่จะติดใจ เพราะด้วยลวดลายและสีสันที่น่ารักบนตัวช้อนจะช่วยดึงดูดความสนใจเด็กๆให้อยากจับและประทานอาหารเอง ปลายช้อนเป็นซิลิโคนบริสุทธิ์แบบนุ่มพิเศษที่จะทำให้ไม่ระคายเคืองภายในช่องปากของเด็กๆจึงปลอดภัยมีขนาดที่พอเหมาะกับการตักอาหารเข้าปาก ในกล่องมีหัวช้อนสองแบบทั้งแบบฝึกรับประทานอาหารเองซึ่งจะมีหัวที่ทำองศาพอดีกับการตักเข้าปากและแบบหัวธรรมดาสำหรับเด็กที่รับประทานอาหารเองได้ดีแล้ว มาพร้อมกล่องพลาสติกใสสำหรับพกพาไปข้างนอกได้ง่ายๆเลยค่ะ อีกหนึ่งช้อนซิลิโคนที่น่าสนใจสำหรับเกรซคิดที่ทำจากซิลิโคนเกรดดีแบบ บี พี เอ ฟรีจึงปลอดภัยต่อการใช้งานกับลูกน้อย แถมยังนิ่มยืดหยุ่นได้ทำให้ไม่ระคายเคืองเหงือกและปากของลูกน้อย ดีไซน์ขอบมนทั้งตัวช้อนเพื่อให้ปลอดภัยต่อการจับรับประทานเอง อีกทั้งยังมีรูปทรงและขนาดด้ามที่พอเหมาะสำหรับทั้งเด็กและผู้ใหญ่ ทำความสะอาดง่ายเพียงล้างและนึ่งฆ่าเชื้อด้วยเครื่องนึ่งขวดนมได้ ในหนึ่งชุดมีให้เลือกใช้ถึงสองสีถูกใจทั้งเด็กและคุณพ่อคุณแม่เลยทีเดียวค่ะ ช้อนซิลิโคนหลายหลายรุ่นจะมีการออกแบบมาเพื่อตอบรับสำหรับผู้ที่ต้องป้อนอาหารให้เด็ก แต่สำหรับช้อนซิลิโคนรุ่นนี้มีการออกแบบมาเพื่อให้เด็กเล็กสามารถฝึกใช้ช้อนด้วยตัวเองได้ ตัวช้อนมีการออกแบบขนาดมาให้เหมาะสมกับช่องปากของเด็กรวมถึงด้ามก็มีการออกแบบมาให้เด็กสามารถถือได้เอง ตัวช้อนทำจากวัสดุฟู้ดเกรดมีความนิ่มรองรับการกัดของเด็กๆได้เป็นอย่างดี แข็งแรงสามารถใช้งานได้ในระยะเวลานานอีกทั้งยังสามารถทำความสะอาดได้ง่ายอีกด้วยค่ะ ช้อนซิลิโคนที่นับได้ว่ามีความทนทานสูง ด้วยโครงของช้อนด้านในทำจากสเตนเลสสตีล หุ้มด้วยซิลิโคนหนาและนิ่มสุดๆจึงปลอดภัยต่อลูกน้อยในการรับประทานอาหาร ด้ามจับและหัวช้อนถูกออกแบบมาให้มีองศาที่พอเหมาะสำหรับการรับประทานอาหารของเด็ก รวมถึงช่วยให้ตักอาหารได้เกลี้ยงจากภาชนะ และถึงแม้ว่าจะเป็นช้อนซิลิโคนแต่ก็ล้างทำความสะอาดได้ง่ายสามารถเข้าเครื่องล้างจานได้ทันที มีกล่องเก็บสำหรับพกพาไปข้างนอกได้อย่างง่ายดายค่ะ คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด